One News ตรงไปตรงมา
กลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ วันนี้ทีมช้างศึกลงเตะนัดแรกในซีเกมส์ครั้งที่ 28 ประเดิมเปิดสนามเอาชนะทีมชาติลาวไปได้แบบขาดลอย 6-0 เก็บ 3 คะแนนแรกได้สำเร็จ โดยชนานันท์ป้อมบุปผาศูนย์หน้าทีมชาติไทยเหมาคนเดียวไป 4 ประตู โดยนัดต่อไปจะพบกับตีมอร์เลสเตในวันที่ 1 มิถุนายน ไปติดตามรายงานจากคุณเรวัตแสนเพชรรายงานมาจากประเทศสิงคโปร์ค่ะ
วันนี้ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดซีเกมประเดิมสนามได้อย่างสวยหรูครับเรียกว่าเริ่มต้นการล่าแชมป์สมัยที่ 15 ได้อย่างยอดเยี่ยมครับด้วยการถล่มลาวไปถึง 6-0 และเกมนี้ครับเจ้าทูชนานันท์ป้อมบุภาศูนย์หน้าตัวเก่งยิงคนเดียวไปถึง 4 ประตูครับ ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดซีเกมแชมป์เก่า 14 สมัยลงสนามนัดแรกในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 28 ที่ประเทศสิงคโปร์พบกับทีมชาติลาวท่ามกลางกองเชียร์ชาวไทยที่มาชมที่บิชานสเตเดียมกว่า 200 คน รวมถึงนายบรรสารบุญนาคเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศสิงคโปร์ร่วมให้กำลังใจแข้งไทยด้วย ทีมชาติไทยชุดแดงนัดนี้นะครับนำโดยเมสซี่ชนาธิปสงกสินสารัชอยู่เย็นทำเกมเหนือกว่าแข้งลาวอย่างชัดเจนแค่นาทีที่ 10 ทีมชาติไทยขึ้นนำก่อน 1-0 จากการโหม่งของนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมเข้าไปตรงตะข่าย นาทีที่ 19 ไทยหนีห่างเป็น 2-0 จากการต่อบอลที่สวยงามก่อนจะเป็นชนานันท์ป้อมบุภายิงเข้าไปไม่เหลือ นาทีที่ 38 ไทยไม่ได้ประตูที่ 3 พีรพัฒน์โนชชัยยาเติมเกมก่อนเปิดให้กับนูรุนศรียาเกมแปนเน้นเข้าไปไม่พลาดจบครึ่งแรกไทยนำ 3-0 ครึ่งหลังไทยยังเหนือกว่ามากและมายิงเพิ่มอีก 3 ประตูเริ่มจากชนานันท์ป้อมบุภาโหม่งเช็ดเข้าไปในนาทีที่ 46 จากนั้นชนานันท์คนเดิมก็มายิงจุดโทษให้ไทยนำโด่ง 5-0 และเป็นแฮตทริกแรกของเจ้าตัวรวมถึงแฮตทริกแรกในซีเกม 2015 เท่านั้นไม่พอชนานันท์คนเดิมก็โหม่งเข้าไปง่ายๆเป็นประตูที่ 4 ในเกมนี้ของเจ้าตัวอีกด้วยจากนั้นไทยบุกอีกหลายครั้งแต่ก็ไม่มีประตูเพิ่มครบ 90 นาทีทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติลาวไป 6-0 ส่วนผลคู่แรกในกลุ่มเดียวกันเวียดนามถล่มบรูไนไป 6-0 ครองจ่าฝูงร่วมกับทีมชาติไทย หลังเกมแฟนบอลไทยที่ทำงานในสิงคโปร์เผยว่าวันนี้นักเตะไทยเล่นดีกันทุกคนและขอยืนยันว่าจะมาให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยทุกนัด
เล่นดีทุกคนทุกตำแหน่งเล่นดีหมด วันนี้ก็สุดยอด อันที่จริงผมก็ทำงานอยู่นี่หลายปีแต่ผมคิดว่าต้องมาดูทุกแมตช์
เราไปดูทีมชาติเตะทุกแมตช์เลยครับเราชอบครับ อยากบอกอะไรกับนักบอลไทยพี่ ก็ จะมาเชียร์แล้วก็ให้สู้ให้เต็มที่จะมาเชียร์ทุกแมตช์ครับ
<laughs>
นัดต่อไปทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติติมอร์เลสเต้ในวันจันทร์ที่ 1 มิถุนายนนี้เวลา 19:30 น.นัดต่อไปทีมชาติไทยจะลงสนามนัดที่ 2 พบกับทีมชาติตีมอร์เลสเต้ในวันจันทร์ที่ 1 มิถุนายนนี้ครับโดยวันพรุ่งนี้ครับโค้ชโชคทวีพรหมรัตน์นะครับจะให้นักเตะที่ลงสนามวันนี้ลงสระรีแลกซ์นะครับผ่อนคลายกล้ามเนื้อก่อนจะปล่อยพักตามอัธยาศัยและไม่มีการซ้อมในช่วงเย็นครับและทั้งหมดนี้คือรายงานจากประเทศสิงคโปร์ครับ
One News ตรงไปตรงมา